อันนี้อะไรอ่ะ
มิงกะลาบาชิ
มิงกะลาบะอุ้ยดาวกินไหม
กินสิ
เอามา ให้เขากดเลขให้ โอ้ นี่ครับกุ้งเบอเริ่มเลย
ห้าพัน
ห้าพันอ๋อ
กี่ถ้วยอ่ะ
for for three or two
two
two two
bro นี่เหรอ two
มันต้องว่าอะไรเมีย
อ๋อ three three อ๋อโอเคห้าพันประมาณเท่าไหร่ดาวลองคำนวณให้หน่อย
three
เดี๋ยวเรามาลองกินดูห้าพันประมาณเท่าไหร่แปดสิบบาทอ่ามามาลองกินดูมาลองกินดู
three
yeah
တူ
two
သူကသူကတူပဲပါမှာ
ฮะ
သူဆိုရင်နှစ်ခုပဲပါ
อะไรนะ
อะไรนะ
อันนี้เป็นข้าวราดแกงที่เมียนมานะครับ เดี๋ยวมาลองกินดู ให้ดู
มันจะตั้งငါတော့
ห้าพันโอเค
ဒီပကံဆိုရင်
อ่ะ
อ๋อโอเค
ပဲပါမှာ
อ่ะอ่ะ
สองตัวสองตัว
โอเค
โอเค
ထည့်ပြလိုက်ထည့်ပြ
โอเค นี่นะครับ
โอเค
เนี่ยอ๋อโอเค
โอเค
โอเค โอเค
โอเค
เย้โอเค
โอเค
โอเค เอาอะไรอีกไหมดาว
ပါလားမသိဘူး
อยากกินอะไรอีกบ้าง
မရ
เฮ้ยปลาดุกเหรอ อันนี้ปลาดุกเหรอ
What is it?
သရီး
No no อันนี้ปลาดุก
ปลาดุก เย้อ่า เหมือนคุยกันรู้เรื่อง มีอะไรอีกบ้าง อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
သရီးပဲ
โอ้โหอันนี้ก็น่ากินนะ ดาวให้เธอเลือกเลย มีน้ำพริกนี่เอาไหมน้ำพริก
น้ำพริก
เออ เอาไหมเอา
โอเค
အဲ့ဒါ free
ฟรี
อ๋อ ฟรี โอเค อันนี้ อันนี้ฟรี อันนี้ฟรี
ဒါရောဟိုဒါရော
ฟรี อ๋อ สามอย่างนี้ฟรี
ฟรี
สามอย่างนี้ฟรี
ในกุ้งนะ
เอาอะไร
เอาปลาดุกนี่
นี่ปลาดุก
yes
เย้เย้
ဒါကျူမလား
อ่า โอเค
เออ
เอ๊
อันนี้
อันนี้เป็นไข่ปลา
อารมณ์เหมือนกินข้าวราดแกงค่ะทุกคนที่ที่ไทยนะคะ
เออ
แต่ว่าอันนี้ที่เมียนมาค่ะทุกคนเนี่ย
สองอย่างเท่าไหร่นะห้าพัน
ห้าพัน
ประมาณแปดสิบบาท
หนึ่งหมื่น
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ถ้าสองชุดก็หนึ่งร้อยหกสิบสามบาท
โอเค
အင်းအင်း
Yeah.
Eat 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 โอเคโอเค
Please stop.
โอเค
สิดา
โอเค
ได้สองอย่างนี่
มีสองอย่าง
ไปนั่งเลยเหรอ
Two two โอเค
โอเค
ไปนั่งนู่น
อ๋อ ไปนั่งนู่น เออ
ไปนั่งนู่นแล้วพี่ลุงยังไม่เลือก
Please stop.
โอเค เจสตินบาเด
Thank you.
อ๋อ นี่น้ำพริก
เออ อ่า for three how much อ๋อ เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวของเราสั่งเพิ่มไหม
เธอจะไปสั่งแยกอีกใช่ไหม
คือเราอยากกินอย่างอื่นด้วย
เออ
อ่ะ มา มา เดี๋ยวโอเค มา โอเค มานี่ก่อน <laughs> คุยกันรู้เรื่องว่าไม่รู้เรื่องบ้าง โอเค and
နာ free
yeah
ฟรี
โอเค เอาอะไรอีกดาว
ไม่ฉันได้แล้ว
ဒါ ဒါတပွဲထားပြင်ဟို
อ๋อ
นี่
yeah โอเค and
โอเค
this one
ဒါဝဲ
yeah one เอาอะไรอีกไหม
อืมของฉันได้แล้ว
นี่ครับให้ดูมีหลายอย่างนะกินเฮ้ยไข่ปลาเราไข่ปลาลองไหม
ပြင်း တယ်လား
เธอเอาสิ
တိုးပြင်းတယ်
หรือจะเอานี้หรือจะเอานี้
อันนี้
สามชั้น
พะโล้ไม่เอาสามชั้นอ้วน
<laughs> จบเลยเอาไข่ปลาไหม
แล้วแต่
โอเค this one
လိုက်တဲ့
yeah
yes
โอ้
โอเค
นี่ฟรี
เฮ้ยโว้ได้เยอะมาก
ว้าว
Okay.
โอเค
โอเค <laughs> ไปไปนั่งเลย
water water one water
โอเค <laughs> การคุยกันไม่รู้เรื่องนี่ก็เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> ว้าวโอ้โหแล้วดูน้ำพริกอันนี้ฟรี
Rice ฟรีฟรีไหน
อ๋อ
Rice
นี่นะครับ
Rice ด้วย
แม่ค้ายิ้มแย้มน่ารักมากเลย <laughs> เจสตินบาเด
ကျေးဇူးပါရှင်
โอ้
<laughs> โอ้โหดูผักนี่ดาวผัก
นี่ผักให้ด้วย
อ่าเดี๋ยวมาลองกินกันดู
เฮ้ยอันนี้ที่ฉันอยากกิน
หูข้าวมาแล้วดาวว้าวมาแล้วนี่โอ้โห
โอ้ ฟรี
Free.
<laughs> เฮ้ยว้าว
Free. Free. အား free ပဲ
ฟรี
ဟင်းလို့တည်းဟင်း
อันนี้ฟรี
Free.
โอ
ว้าว
้
အား free ပဲ
ว้าว
สุดยอดอันนี้เป็นโอ้นี่ข้าวมาอย่างนี้เลยอ๋อโอเคสามารถเติมได้
โอ้ เท่าไหร่เนี่ย How much?
How much for all for all
အော်
Wow uh, ten thousand
อ๋อ อ๋อ
ten thousand
တစ်ထောင်
อ๋อ
တောင်းတောင်းငါရ
นี่ครับเขากำลังกดราคาให้
ဟောဘယ်ဘယ်ရောကြည့်လေဖြတ်ဖြတ်
โอ้โหนี่ทั้งหมดนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าราคาจะออกมาเท่าไหร่
อันนี้ฟรีอันนี้ฟรี อันนี้ฟรี
ฟรี
อันนี้ฟรี อันนี้ฟรี อันนี้ฟรี
โอ้ยอันนี้สะเดาหรือเปล่าเนี่ยผักสะเดาสะเดาบ้านเราเลย
ใช่ มาดูนะคะว่าเท่าไหร่
အော်ဖြစ်ပိုင် ဒီမှာလေ
<laughs> พอจัดพอจัด
จัดจัด
จัด
ဟုတ်ဒါလားမသိဘူးဟုတ်တယ်အဲ့ဒါမှမပြော
อ่าประมาณเท่าไหร่
သူပြလာอืมอืม
โอ้หนึ่งล้านเอ้ยลบลบลบ
ပြပြ အောင်မဒါ
อ๋อโอเคโอเค
အစီလေနေမှာ
อืมတောင်းတော့ငါရဟုတ်တယ်နော် ဖရီး ပဲရှင့်
โอ้ดีนะ โอ้มีน้ำซุปด้วย
ฟรี โอ้
โอ้โอ้โหเต็มโต๊ะเลย
ฟรีเยอะมากอ่ะ ฟรีเยอะมาก
เท่าไหร่
หมื่นสาม
หมื่นสามดาวลองคำนวณเป็นเงินไทยหน่อย
include water
อ๋อโอเคโอเครวมน้ำแล้วอันนี้ทั้งหมดนี้หมื่นสาม
รวมน้ำ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ก็ประมาณเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
โอ้นี่โอเคเจสตินมาเด้
ကျေးဇူးတင်ပါရှင်
เย้
ကျေးဇူးပါတယ်
โอ้ได้เยอะมาก
မင်္ဂလာပါလို့ဒီကျေးဇူးပါရှင်
คือถ้าสองอย่างประมาณ ห้าพัน
ใช่
ก็ประมาณเท่าไหร่นะ หกสิบ แปดสิบ เออ แปดสิบบาท
เออ
แปดสิบบาท
หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทวิฉันชอบผักเขามากเลยเนี่ยอันนี้ให้ฟรี
มาครับ โอ้โห นี่ผักสดๆเลยนะ
กินของฟรีก่อนเลยอันดับแรก
<laughs>
นี่น้ำพริกค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกไอ้นี่มะเขือยาว
เดี๋ยวมาลองชิมดู
อืม
เป็นยังไง
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยนะ
เฮ้ย ถ้าดาวบอกอร่อยนี่แสดงว่ามันไม่ธรรมดานะเนี่ย
อืม
เออ
ฉันชอบ
นี่ผมว่าอยากกินน้ำพริกตัวนี้มาก ชอบเป็นคนชอบกินน้ำพริกแบบแห้งๆแบบนี้
ไม่บอกกิน
อืม
อันนี้กุ้ง
อันนี้กุ้ง กุ้ง กุ้ง
บ่นอยากกินกุ้งมานานมากเลย
โอ้โห ทั้งหมดนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย จานนะครับ ประมาณ สองร้อยกว่าบาท
รวมน้ำแล้วนะคะน้ำขวดหนึ่งเนี่ย
เออรวมน้ำแล้ว นี่นี่โอ้ชอบความแบบผักเขาให้แบบจัดเต็มนะ ไม่หวงเลย นี่น้ำพริก โอ้นี่กุ้ง โอ้โห
อุ้ย
มาครับ
อืมกุ้งผัดอร่อย
เป็นยังไงบ้าง
อร่อย เหมือนเขาราดซอสด้วย
อ่า
อืม
จกใหญ่เลย จกใหญ่เลยคราวนี้ ไปให้สุด ไปให้สุดดาว <laughs> อืม
ให้ดูมันกุ้ง
โอ้ นี่นี่นี่
อ๋อไม่เผือก
นี่ครับบรรยากาศร้านนี่เป็นประมาณนี้ นี่ เป็นร้านบ้านๆเลย
สั่งกันแบบน่ารักมากเลยต่างคนต่างฟังกันไม่ค่อยออก
<laughs> มา ลองไข่ปลาบ้างไหม
อืมไข่ปลาน่ากินมาก
ไข่ปลานี้นะครับ ไม่รู้เขาไปทำยังไงนะ แต่ว่าแบบเนี้ยโหดูชิ้นใหญ่มาก
ให้ดูตัวนี้
ดู โอ้ย นี่นี่นี่ นี่คือไข่ปลานะครับ
เดี๋ยวมาลองกินเลย
มันเริ่มเลยอ่ะ มันจะแข็งๆหน่อยเนาะ
เออ มันจะแข็งๆหน่อย
ลองกินกับข้าวดู
อืมห่อหมก
ห่อหมก
คล้ายๆห่อหมก
ห่อหมก เหมือนห่อหมกไข่ปลา
อืม
อ่า
อร่อย
delicious
Delicious
<laughs>
ชอเล่ชอเล่
โอ้
ชอเล่ delicious
delicious โชเล่โชเล่
delicious อร่อย
โอเล่โชเล่
ชัว
မ
โคเล่โคเล่
ဘာမနဲ့မဘာဘာ
Delicious เมียนมาเซ
เมียนมา delicious
Yes.
อืมอืม you say you say อ่า
<laughs>
delicious
Your language your language delicious โชเล่
အော်
အော်ဟင်းချက်တဲ့လူတော်တယ် ပြောတယ်
ဟင်း ချက်တဲ့လူပြော တာ
Yeah โชเล่เออ
ဟင်းချက်တဲ့သူတဲ့ဟင်းချက်တဲ့ဟင်းချက်တဲ့သူတဲ့
สนุกดี
แล้วเขาก็เหมาก็แบบแห่กันมา
You beautiful.
โอ้ย
Thank you You too.
You too.
ဟင်းချက်တဲ့သူတဲ့ကြွလာခဲ့မင်းနဲ့
อร่อย
เออ
อืมမ
อ๋อ
อร่อย
อ๋อนี่แม่ครัว นี่แม่ครัว
โอเค
โอ
เฮ้ยเยี่ยม
้
อร่อย
good good ပြောလိုက်
เออ
ဒီတူပါရှင်
เออ
นี่กันอร่อย มันคืออะไรเนี่ย
เออ ตอนนี้กำลังดาวกำลัง search อยู่ว่าคำว่าอร่อยเขาพูดว่าอะไร
นี่
အာရတာရှိ တယ်
เอออ่ะ
อ่า
ဟုတ်
เออ
<laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้คิดเด้
အရရတာရှိတယ်
เออ
အဲ့ရတာ ရှိတယ်မလို့ပြောပေးတယ်
นี่ค่ะแปลว่าอร่อยมาก
อร่อยอร่อย เจสตินมาแด้
Yes
ဒီမှာ ရှင်
เจสินมาแล้ว
ကျေးဇူးတင်ပါ ရှင်
นี่นะครับโอ้น่ารักมากเลยคนเมียนมา มามากินต่อคล้ายๆแบบข้าวราดแกงบ้านเราเนาะที่แบบ
อืม
จัดผักแต่นี่แบบน้ำพริกเขาแบบมาเยอะมากหลายอย่างมาก
อันนี้คือที่เธอสั่งใช่ไหม
อ่านี่เป็น
มันคืออะไร
ลองกินดูก่อนไม่แน่ใจเหมือนกัน
ชิ้นใหญ่มากเลยพี่ลุง
เออเดี๋ยวลองหั่นหั่นหั่นดูน่าจะเป็นคล้ายๆหมูหวานเปล่านี่
การมาสั่งอาหารที่นี่คือสนุกมาก
<laughs>
จริงค่ะทุกคน
เออแล้วแม่ค้าก็น่ารักนะ
ใช่
เอามือกัดเลย อันนี้
เฮ้
เป็นเนื้อ เดี๋ยวมาลองชิมดูที่เรามาสั่งมาสามอย่าง
หมู
หมูเหรอเป็นหมูอะไรหมูหวาน
หมูทอดมัน
อ๋อหมูทอด
มันออกมันๆอ่ะ
เออ
หมูทอดเฮ้ยไก่
ไก่เหรอ
ไก่สิใครว่าหมู <laughs> กินไปกินมาเป็นไก่
<laughs> ไก่ <laughs> ไก่ไก่
ไก่
เป็นไก่เหมือนไก่ทอด
อืม
อืม
เนี่ย
เนี่ยให้ดูน้ำซิปเอ้ยน้ำซิป <laughs> น้ำซุปร้อนๆเลยนะต้องรีบซดเลยเนี่ย
ใช่ไหมอร่อย
อุ้ยน้ำซุปแบบร้อนๆเลย นี่ครับให้ดูน้ำซุปเขา โอ้โหหมดนี่สองร้อย
ของฟรีเยอะมาก ฉันชอบ
<laughs> ชอบแบบชอบมากอ่ะ
ชอบในความของฟรีแล้วก็มีผักให้ฟรีเนี่ย
นี่นี่นี่ผักสดๆเลยนะครับ
แล้วน้ำน้ำพริกเขาอร่อยนะทุกคน
เออดาวยังไม่ลองจิ้มอันนี้เลยหรือว่าหรือลองชิมอันไหนก่อนเดี๋ยวลองไหน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะคล้ายๆน้ำพริกปลาร้าเปล่า
กะปิ
กะปิ
ใช่ไหม
น่าน่าจะใช่
ฉันอยากลองกินตัวนี้ แล้วก็กินกับตัวนี้หุยทุกคนฉันชอบมากอันนี้แล้ว
ดาวชอบวันนี้เหรอ
ใช่ หุยฉันชอบมาก
<laughs> มา
อืมอร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อย
<laughs>
นี่น้ำซุป
กินกับน้ำซุปเออยังไม่ลองชิมน้ำซุปเลย
อันนี้น้ำซุปอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะต้องลองนี่ดูลองซดดู คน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  เป็นยังไงบ้าง
มันเกล็ดๆมัน บอกไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่หน่อไม้ดองเหมือนที่เคยกิน
จืด
เหมือนใส่ขมิ้นด้วยลุง
ๆอ่า
ใช่ สะเดาให้ดู
อันนี้เป็นผักสะเดา
สะเดาลวกทำไมสีทองมากเลย
เขาไปลวก
အော်ဘလာရှိရပါ
อยากลองกินอ่ะ
ลองกินสะเดากัน
ผักฟรีอ่ะ
เออ นี่
อันนี้ตักใหญ่เลยค่ะเพราะว่าชอบ
ดาวชอบวันนี้ เฮ้ยกินกับสะเดา
อืม
เป็นยังไง
สะเดาไม่ขมมากลุง
เออ
อืม
ဝတ်တာတော့ဘယ်လိုတော့ရှင်
อร่อย
โดยรวมให้กี่คะแนน
ให้ประมาณ
ไปใส่တော့
แปด
แปดอ่า
อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะคะ ลิ้นไม่เหมือนกันนะคะ
ในนี้เธอชอบอะไรที่สุด
ไข่ปลา
ไข่ปลา
แล้วก็อันนี้
นี่นี่น้ำพริกน้ำพริก
เหมือนเรากินซุปมะเขือเลยทุกคน
เออ
อันนี้
นี่นะครับลองมากินได้นะครับที่เมียนมานะครับ ใครรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ให้หน่อยนะ
เออ
คนเมียนมาที่กำลังดูอยู่คอมเมนต์ให้หน่อย
เราชอบในความฟรีเยอะมาก
ใช่ โอ้เจสตินมาเด้อ๋อ นี่ใส่ก้าง Thank you
Thank you Justin มาเด
ကဲပါရှင်
เพลินเลยตอนนี้มากินข้าวกัน อร่อยมาก
กินหรือยังสะเดา
กินแล้ว อันนี้ขมนะเห็นอย่างเงี้ยขมนะ
เหรอ
อืมผักเขียวๆเนี่ย กินกับน้ำพริกนี่อร่อยมาก อืม อืม ผ่านเลยตอนแรกนึกว่าจะกินไม่ได้ ไม่เยอะด้วยนะ เจสตินบาเด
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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยคนเมียนมาโอเค bye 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 bye.